การเลือกอบจการเลือกสสเขตอ่ะมันคล้ายกันและนี่คือโจทย์ที่ประชาชนต้องตีให้แตกนะ
อือฮึ
เวลาคุณเลือกปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยคุณเลือกนายกมันเป็นภาพใหญ่ของระดับชาติ
อือฮึ
คุณอยากได้นายกแบบนี้แหละคุณอยากได้นายกแบบพิธาคุณอยากได้พรรคแบบก้าวไกลทำงานในสภา
ครับ
แต่สสเขตคืออะไรคือคนที่จะดูน้ำไหลไฟสว่างทางดีในพื้นที่ของคุณ
อือฮึ
ใช่ไหม น้ำเสียถนนแย่เนี่ยคุณก็คุยกับสสเขตเขารู้สึกว่าเขาต้องการได้คนที่เขาคุ้นเคยหรืออาจจะอยู่ในระบบอุปถัมภ์เดิมกันมา 10-20 ปีหรืออะไรก็ตามแต่เอาเป็นว่ามันคนละเกมกันนะคะเขาก็เลยเลือกต่างกันถึงครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
อบจเนี่ยมันเป็นแบบเดียวกันก็คือไม่อยากให้คิดว่าแพ้เพราะการซื้อเสียงเพราะอะไรถ้าแพ้เพราะการซื้อเสียงเนี่ยทั้งชาติเนี่ยก็ ตั้งแต่อนาคตใหม่มาจนถึงก้าวไกลก็ไม่ชนะหรอกค่ะเพราะว่าทุกสนามมันก็มีการซื้อเสียงอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าจะคิดว่าแพ้เพราะซื้อเสียงดิฉันว่าก็แพ้ตลอดชาติมันคือความคุ้นเคยและความรู้สึกว่าเขาไอ้ที่มันเป็นเรื่องที่อยู่ไหลวนอยู่รอบตัวเขาไม่ใช่นายกที่ทำเนียบไม่ใช่รัฐไม่ใช่สสที่สภาเนี่ยเขาต้องการสิ่งที่เขาเชื่อใจได้
ครับ